ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนนาดีพารวยได้อพี่น้องครับรอบนี้ก็ เข้ามา ขอพรจากองค์ปู่พระธาตุโพนทองนะครับ ขอพรจากองค์ปู่พระธาตุโพนทองครับ ครับ เซียนนาดีก็จะมาขอพรปู่แล้วก็จะมาขอ เสี่ยงเซียมซี่นำนะครับเสี่ยงเซียมซี่แล้วก็ตัวเลขแนวทาง หวย รัฐบาลไทยครับลาวก็ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้นะครับรอบนี้ครับเฮาก็มา เข้าไปหาปู่นะครับปู่พระธาตุโพนทองนำกันนะครับ ครับมื้อนี้ก็ผู้คน หลั่งไหลเข้ามานะครับหลั่งไหลเข้ามาหลาย หลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะครับ รอบนี้ก็ เข้าไปตามต่อ แนวทาง หวยลาวพัฒนาอีกนะครับหลังจากนี้เราเฮาก็ ไปนี่เฮาก็ไป ตามแนวทางตัวเลขคือเก่านะครับ ตามแนวทางตัวเลขเหมือนเดิม ครับรอบนี้เฮามาขอ <coughs> พรจากองค์ปู่ครับองค์ปู่พระธาตุโพนทองสะก่อนเฮาจังค่อย เข้าไปเสี่ยงเซียมซีนำกันนะครับอยู่ หัว พระประธานนะครับอยู่ อุดรธานีนะครับนี่คืออุดรธานีครับพระธาตุโพนทอง ผู้ใด มี ขัดสนหรือว่ายังมาขอพรนำปู่พระธาตุโพนทองได้นะครับ ครับมาเอาดอกไม้ไปบูชาปู่นำกันครับ ดอกไม้นะแม่ ครับ บ่ได้มาโดดหรอ <laughs> เป็นชุดบ่ จำบ่ได้มาบ่ได้มาโดนหรอ <coughs> ครับกะรอบนี้เฮาก็เข้าไปหาปู่พระธาตุโพนทองนำกัน ขอพรเพิ่นนะครับเด้อ รู้สึกว่า หลายครับผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรบูชาองค์ปู่พระธาตุโพนทองนำกันครับมื้อนี้ ต่างคนจ่อมือแล้วจ่อมือหวยรัฐบาลไทยออกก็ มาหลายนะครับ FC ก็มาไหว้องค์ปู่พระธาตุโพนทองนำกันนะครับเด้อรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆไปนำกันในรอบ หวยรัฐบาลไทยนะครับ
ไปด้วยเอาไปเอาอ้อยเอา
<laughs> ครับเฮาก็มาขอพรองค์ปู่พระธาตุโพนทองไปนำกันนะครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆไปนำกันนะครับ ขอให้ FC ของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนนะครับในรอบนี้ก็ให้ มีโชคมีมันไปนำกันนะครับกับหวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวพัฒนานะครับ FC ของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนโชคมันไปนำกันได้
รูปลงก็ไม่น้อยอย่างนี่
จุดธูปไว้บ่ครับ จุดธูปไว้บ่ มาจากไสครับ
มาจากกรุงเทพ
จากเมืองเลยครับ ขอสัมภาษณ์ได้บ่เคยถือบ่เรียก อันนี้ก็ซ่องเซียนนาดีพารวยเด้อครับเด้อ <laughs> รู้จักบ่เซียนนาดีพารวยเคยเห็นบ่ เคยเห็นใน YouTube บ่ครับ
บ่เคยนะ
บ่เคยบ่
จุดเบิ่งซื่อๆได้แต่สิมีโชคบ่มีโชค
<laughs> บ่ ครับจุดไว้อยู่หม้องไหนครับนี่
เพิ่งมาทำ
โอ้นี่อันที่เห็นเลข3นี่มันบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับก็มาติดฝากติดตามให้เด้อ
จ้ะ
อยากได้หวยเด็ดหวยดังกะนี่แหละตัวจริงเสียงจริงครับ
จ้ะ กำลังจุดไว้อยู่
ครับเพิ่นจุดไว้ได้หัวก็เห็น 3 นะครับ
แต่แต่ละคนสิคือกันบ่ซั่นน่ะจ้ะแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
มาขอพรให้ FC ครับ
จ้ะ
เพราะว่าหวยลาวก็
ไปเล่ากับ
แม่นครับ รอบที่แล้วก็แตก
จ้ะ
89ตรงๆนะครับหวยลาว ผมก็มาตามให้พี่ให้น้อง FC คือเก่านะครับ
จ้ะ แต่ว่าก็แล้วแต่
พี่น้ำนองทางเมืองเลยนะครับ ครับรอเอาโชคเอาลาภนำพี่น้องทางเมืองเลย มานํกันจักคนล่ะแม่
ข้าว
ครับ ครับอดใจรอครับ FC
ใจเนาะ
งวดนั้นมาจุด
เพราะว่า
ครับผม
สงกรานต์มาจากกรุงเทพมาจุดสงกรานต์
ครับหมานบ่ทันแม่
ได้ 817
ตรงๆเลยบ่3ตัวเลยบ่
ได้ 20,000บ่ได้เด็ก 17 ที่มันออก
เออสัมภาษณ์
โอ้ครับ มาจุดอยู่นี่ล่ะติ
จ้ะ
แม่นผู้ใดมาขอก็ได้ สมปรารถนาได้อครับเฮา บ่ว่ากันสิไปสอบเป็นครูบรรจุเป็นครูหรือข้าราชการต่างๆนะครับก็
ดีนะจ้ะ
อันนี้บัวลูกไส้หัวกันแล้วเมื่อวานนี่ก็เลยมา
ประสบ นั่นละ
ดีเด้
มักสิ
ขอพรเพิ่น
ประสบความสำเร็จนะครับ
ลูกกัน
ศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่นี่
ลูกชายรถท่าลงแหม
ครับผม
อันบัดที่นี่ก็เศร้าอีหลี
โอ้
ย่างได้แล้ว
เพิ่นนั่นเกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อครับ
ขาหักบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามาเศร้า
ได้เสย
ไกลไปไกลมาผมก็แวะตลอดผมสิบ่
ออก 17ตรงๆนะวันนั้น
อันนะครับ
โอ้ดีเนาะ
ครับผม ครับมามื้อนี้ก็ได้ตัวเลขไปฝาก FC คือเก่านะครับ มา เฮาก็มาอาศัยดวงเพิ่นนะครับ พี่น้องทางเมืองเลยเพิ่นจุดธูปไว้นะครับ ตอนนี้ได้เห็นเลข3กับเลข9แล้วเนาะ
7 3 6 8
อันนี้นี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ชัดเจนบ่พี่น้อง อันนั้นจักผู้ใดจุดไว้นะครับ แต่ว่าเฮาก็เบิ่งไว้ซื่อ
มาน้ำกันน่ะ
บ่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้สำหรับตัวเลขนะครับ แล้วแต่
สร้างเจ้าสร้าง
โชควาสนาผู้ใดมันนะครับ
หลวงนะ
ครับแล้วแต่ดวงครับ ครับสาธุเด้อองค์ปู่พระธาตุโพนทองซอย
สามตัวก็ถือ
FC ของเซียนนาดีสุขุสุคนมีโชคมีมันไปนำกันนะครับ ครับคุณแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วมาจุดธูปตรงกันแม่นบ่ครับ
ตรงกัน
ครับ
ให้ข้างรถก็ได้
เอาศูนย์อันนี้เนาะเป็นศูนย์เป็น
ครับ โอ้
069 ขึ้นเลยว่ะ
069 ครับ
บ่
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นมาจุด
ลูกฟังแล้ว
ธูปขอพรจากองค์ปู่นะครับ 396นะครับ
ไอ้เกิดกับแป้
3 9 6 เป็น6 9 9 6ตัวเดียวกัน
ครับ6กับ9ตัวเดียวกัน โอ้ขอให้โชคๆมันๆนะคุณแม่เด้อ
ชัดเลย
<laughs>
396เนาะ
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
เลข9
เอาถ้าเอามันดีไหมพูดแบบนี้พูด แบบนี้
ยาวนะ
ออกเลขห้า
โอ้ตรงกันครับเถอะแม่
8 9 8น่ะตรง
คือตรงกันครับแท้
ถ้าคนไทยมันแป๊บเดี๋ยวมันทอดขึ้นจักหน่อยได้บ่
ครับ
เอาก็ได้
396นะครับ FC ก็แคปหน้าจอให้พร้อมครับ
ตัวนี้ 8 9 8นะ
396ซื้อลอตเตอรี่69ออก96
โอ้ครับโชคมันๆแท้แล้วคุณแม่
หลักศูนย์นะ
ครับผม
อันนี้มัน09
โชคมันแท้แล้วครับเข้าไปตามต่อ เลขเสี่ยงเซียมซี่นะครับเซียนนาดีสิเสี่ยงเซียมซี่ให้พี่น้องเฮาได้ลุ้นได้ชมไปนำกันครับ <coughs> ศักดิ์สิทธิ์แห้งครับอยู่นี่นะครับองค์ปู่ พระธาตุโพนทองนะครับเป็น ประวัติของเพิ่นที่เซียนนาดีเอา ไทยให้ทำตั้งแต่ที่แรกนะครับ เพิ่นเป็นองค์ปู่ที่ ประชาชนชาว เมืองอุดรนะครับจังหวัดอุดรมากราบไหว้สักการะบูชาอยู่ ประจำนะครับ ครับเข้ามาไหว้พระไปนำกันนะครับเด้อไหว้องค์ปู่ ไปนำกันนะครับ ขอพรเพิ่นไปนำกันเด้อพี่น้อง FC เฮาก็ได้ ครับสถานที่แห่งนี้เซียนนาดีเคยมาได้ ตัวเลขจากปู่อยู่นี่นะครับรอบนั้นก็เป็น16กับ71นะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างรัฐบาลไทยนะครับแต่เซียนนาดีได้ หลายเติบอยู่ครับได้หลักแสนนะครับ แต่ว่ามารอบนี้เฮามาขอพรไปนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ ขอโขอโชคขอลาภขอโชคขอลาภปูน้ำเด้อมาโชคขอลาภ ขอบุญญาบารมีองค์ปู่ ประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลาน ลูกหลานเสี่ยงเซียมซีครับลูกหลานได้ตัวเลขงามนะปู่ตัวเลขเลขสิออกงวดที่มา เพราะว่าเป็นหวยลาวเป็นรัฐบาลไทยทั้งสองอย่างเด้อปู่ หมายเลข20พี่น้องหมายเลข20ครับ สาธุให้ลูกหลานแห้งๆปังๆเด้อปู่ ครับหลังจากนี้แล้วเราก็ไหว้กราบลาองค์ปู่นะครับ เดินทางกลับนะครับมาขอพรนำปู่เพิ่นแล้วนะครับ FC ก็ขอพรไปนำกันนะครับ ครับหลังจากนี้เราก็ ขอพรองค์ปู่แล้วเราก็มาทำบุญนำเพิ่นนะครับ หยอดเข้าตู้บริจาคอยู่นี่นะครับ ทำน้อยทำหลายก็เป็นบุญกุศลคือเก่านะครับพี่น้องเฮา สาธุขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเด้อ กับ FC ของเซียนนาดีสุผู้สุคนครับให้มีโชคมีหมานไปนำกันในรอบนี้ก็ ขอบุญญาบารมีองค์ปู่นำคุ้มนำคล้อง FC ของเซียนนาดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ ครับ กะ มาเบิ่งตัวเลขนะครับ ขอพรองค์ปู่พระธาตุโพนทองนะครับ FC เมืองเลยจุดธูปได้นะครับ396เพิ่น งวดก่อนเพิ่นมาจุดเพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นได้มาอีกนะครับ เซียนนาดีเสี่ยงเซียมซีได้20นะครับเด้อ จักสิเป็นหวยไทยหวยลาวเด้อครับเพราะว่า แต่ว่าส่วนมากก็ เป็นหวยรัฐบาลไทยนะครับส่วนมากก็แต่ว่า FC อยากเอาไปซื้อเป็นหวยลาว ก็ได้นะครับเด้อ แต่อันนี้เป็น ของ FC เมืองเลยเพิ่นมาจุดเอาขอ พรจากปู่ขอโชคขอลาภจากปู่เพิ่นเอาไป เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ396ครับ เซียนนาดีเสี่ยงเซียมซีได้20นะครับเด้อ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ เซียนนาดีก็รอบนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮา สายบุญสู่ขูสุคนครับมากราบไหว้องค์ ปู่พระธาตุโพนทองนะครับ หลายท่านหลายคนอาจจะได้ยินชื่อเสียง ขององค์ปู่พระธาตุโพนทองนะครับแห่ง เมืองอุดรธานีนะครับจังหวัดอุดรธานีครับ ผ่านไปผ่านมาท่านใดที่เคยมาคำชะโนดหรือว่า กสิผ่านมาอุดรนี่ก็ต้องเห็นนะครับองค์ปู่พระธาตุโพนทอง ครับอยู่ทางออกซ่านเมืองนะครับ ระหว่างทางเสียนสิไปอุดรสกลนะครับ ครับ FC ถัดได้ผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะกราบไหว้บูชาขอพรลองเบิ่งนะครับเด้อ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องขอให้สุขๆมันๆอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ